มาครับ REVO เข้าใหม่นะครับไม่ต้องล้างกันแล้วนะครับสีเทาดำด้วยพี่นะครับใครตามหาเทาดำหน้ารอนะครับคันนี้เลยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกด Subscribe ไว้ด้วยบอกเลยว่าไม่มีพลาดแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว 4 ประตู PRERUNNER นะครับเป็นเกียร์ manual ใครตามหาตัวเกียร์ manual ด้วยนะผมแนะนำคันนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นรถปี 2018 นะครับเลขไมล์140,000ราคาแค่ 499 ครับนะ 499,000 เท่านั้นนะครับโดยรวมนะคันนี้บอกเลยว่ารถสวย ดีครับรถสวยมากเกียร์ manual นานๆจะมีเข้ามาทีนะเกียร์ manual สีเทาดำนะครับราคาดีพี่นะ 499,000 เท่านั้นนะครับนี่เลยนะครับคือยังไม่ได้ล้างนะจะได้เห็นสภาพแรกเข้ากันด้วยนะครับว่ารถไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคยางนะครับผมเปลี่ยนใหม่ให้4เส้นนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเพราะเป็นยางปี 2018 แล้วนะครับยางโล้นมากลูกค้าต้องได้ความปลอดภัยจากผมด้วย สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับรอบคันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับอาจจะถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะครับก็ อยากให้เห็นภาพที่มันได้สีที่มันชัดเจนนะครับก็ผมปรับแสงขึ้นนิดนึงนะครับก็จะได้เห็นในส่วนของตัวสภาพรถเข้าใหม่ด้วยนะครับเข้าใหม่จริงพี่นะครับในส่วนของผมขออนุญาตปิดนะครับนี่ในส่วนของพวกสติกเกอร์นะครับจากลานนะครับก็ยังอยู่นะครับก็ถือว่าสวยถือว่าครบถือว่าจบเลย นะครับสำหรับคันนี้ก็ ไม่ได้ขายตามสภาพนะครับก็มีการจัดชงอะไรให้แบบ 100% อยู่แล้วตรงไหนมันไม่ดีเราทำการเบิกใหม่เปลี่ยนใหม่ทำให้ใหม่นะครับก็วันส่งมอบสภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้คือ TOYOTA REVO นะครับ 2.4 ตัว E นะครับเป็นตัว E นะเป็นตัวเกียร์ manual นะครับ ปี PRERUNNER Double Cab นะครับตัวนี้ก็เลขไมล์140,000นะครับเทียบกับปี 2018 แล้วก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่เลขไมล์ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับแล้วก็ราคาดีนะ 499,000 เท่านั้นนะครับคันนี้มาจากนครสวรรค์นะครับก็กลนะครับ9478นะครับไม่มีตัวเลขด้านหน้านะครับก็ถือว่า สวย นะครับถือว่าป้ายทะเบียนสวยนะ9478นะครับ9478นะครับแต่คันนี้ลูกค้าจะไม่ได้ป้ายทะเบียนนี้นะครับเพราะว่าป้ายทะเบียนนี้เราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพ นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะผมเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะครับแคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับเรามาชมความเดินคันนี้ก่อนเลยนะครับฝุ่นนี้เขอะเลยพี่นะครับ นี่พี่จะได้เห็นสภาพแรกเข้าด้วยว่ารถมันไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโคมไฟนะครับสวยใสไฟตัดหมอกนะครับสวยใส นะครับตัวหน้ารอพี่นะครับกระจังด้านหน้าโครเมียมพร้อมกับตรงเนี้ยนะครับที่เป็นสีดำเป็นโนแบ็กนะครับโลโก้สวยๆใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับนี่เลย นะครับสวย นะครับตัวแก็บสวยมาก นี่ครับ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับส่วนตัวยางเราจะไม่พูดถึงยางนะครับยางเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ4เส้นเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับล้อแม็กอลลอยนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กขอบ17นะครับแม็กอลลอยของแท้นะตัวดิสตัวอะไรตัวจานก็อยู่ในสภาพดี ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับก็ไม่ได้คิดลายขี้เหร่พี่การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบ นะครับคันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะบันไดก็อยู่ในสภาพดีกระจกมองข้างเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมตรงตามรุ่นนะครับแล้วก็กันสาดมันไม่มีนะขอผมได้นะแถมให้ได้ นะครับไม่ขอเนี่ยไม่ให้นะ อ่ะลองขอผมหน่อยนะผมใจอ่อนมาก <laughs> นะครับฟรีดาวได้นะผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,000 นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,000 นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้ก็ผ่อนประมาณ 8,000 ปลายๆนะครับคันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ราคาถูกอยู่นะ 499,000 แต่ถ้าเพิ่ม คุณแม่ถ้าเพิ่มอีกสักหน่อยนะขอเกียร์ออโต้หน่อยได้ไหมนะครับมีนะครับเพิ่มอีกประมาณสัก 3-4 หมื่นนะครับก็ได้เกียร์ออโต้ผมก็มีขายนะแต่ไม่ใช่สีนี้นะเพราะว่าสีนี้สีเทาดำมันหายากอยู่แล้วและมีคันเดียวด้วย นะครับและมีคันเดียวด้วยนะครับมือจับก็เป็นในส่วนของตัวโครเมียมแบบนี้นะคัสซีก็ มีการการันตีให้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ คานหน้าคานหลังนะครับถ้าลูกค้าพบว่ามีการชนหนักมาผมก็รับซื้อคืน 100% นะครับตัวในส่วนของตัว กันชนด้านหลังก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย นะครับนี่เป็นตัว E นะนี่ครับ ตัว E ก็ผมว่าก็กำลังพอดีแล้ว นะครับตัวนี้ก็ liner นะครับถือว่าสวยเลยพี่ นี่ครับของแท้โตโยต้าสะโพก นะครับนะสะโพกเนี่ยการพับเหล็กนะครับพวกเป็นอาร์คพวกอะไรอยู่ครบนะแล้วก็ สะโพกอีกฝั่งหนึ่งนะครับสวยมาก นี่เลยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนเข้าใหม่เยอะพี่นี่ครับอันนี้คันสีขาวก็เข้าใหม่ นะครับคันสีขาวก็เข้าใหม่อันนี้เป็น cab Z Edition นะครับมี Carryboy ให้ นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับพื้นที่อาจจะแคบนิดนึงนะครับพื้นที่อาจจะแคบนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกันดีกว่านะครับตัวเบาะนี้ก็เป็นเบาะผ้านะครับก็สกปรกนิดนึงนะครับสกปรกนิดนึงนะก็เดี๋ยวผมมีการชงแบบ 100% อยู่แล้วเบาะทั้งหมดเนี้ยถอดออกมาซักทั้งหมดนะครับแล้วก็แม้กระทั่งพรมด้านล่างก็ถอดซักด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าคนเก่าเขา กินอาหารนะครับมีน้ำหวานนะครับตกใส่พรมตกอะไรนะฝังลึกคราบฝังลึกมีกลิ่นอับกินอะไรหรือเปล่าแล้วก็มีการชงด้านในแบบ 100% พวกหลังคาพวกอะไรก็ทำคลีนนิ่งทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคนะครับสำหรับคันนี้ก็รอเก็บงานนะครับไม่ใช่เลยนะเซลล์ที่นี่เยอะนะครับ30 40 40 คนนะครับทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมด นะครับทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมดนะ โดยรวมพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะ กดรับสายวางสายได้เพราะว่าของเขาเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับเบาะคู่หน้าก็ไม่ได้ขาดไม่ยึดตัวแล้วก็ในส่วนของตัวเสา B นะครับนี่ครับ หัวน็อตนี่สวยอยู่แล้ว นะครับหัวน็อตนี่สวยอยู่แล้ว นะครับคันนี้ต้องไวนะครับ ถ้าใครติดตามเพชรยนต์อยู่นะครับจะเห็นรถสภาพเพชรยนต์ที่ชงเสร็จแล้วที่สวยมาก นะครับที่สวยมากคันนี้ต้องเหยียบคลัตช์เนาะถึงจะสตาร์ทได้นะครับขออนุญาตแป๊บนึง โอเคนะครับ เสียงเครื่องดีนะครับ เสียงเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่น CD DVD นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติอยู่แล้วนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 145,557 กิโลเมตรนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นวัสดุที่เป็นโพลีนะครับ ที่วัสดุเนี้ยบอกเลยว่า 10 ปี 20 ปีก็ยังคงเอกลักษณ์ คงเดิมสภาพเดิมๆไว้อย่างนี้นะ ทนแน่นอนนะครับ ที่สำคัญแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ นี่ผมเห็นสำเนาแล้วนะครับ นะ ตัวนี้เห็นแค่ผู้ถือกรรมสิทธิ์นะ ผู้ครอบครองผมไม่เห็น นะครับ ผู้ครอบครองผมไม่เห็นนะ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถมือเดียวนะ รถมือเดียวมานะครับ รถมือเดียวมา ผมก็มาขายมือสองนี่แหละ นะครับ ก็ถือว่าสวยเลยพี่ <coughs> ขออภัยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ ที่มีในส่วนของ Eco Power Mode นะครับ มีให้แล้วเรียบร้อยพี่นะตัวหน้าหล่อตัวนี้ถือว่าครบเลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดห้องเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ มาครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์วเราจะได้เห็นสภาพที่ยังไม่ล้านะครับ ว่ามันไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มนะครับ ผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นี่เลย นะครับ เสียงเครื่องยนต์นี่เดินปกติ หัวน็อตนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่เคยโดนถอด นะครับ ไม่เคยโดนถอดอาจจะสกปรกนะครับ แต่อยากให้เห็นสภาพแรกเข้า นี่ครับร่องการใช้งานฝากระโปรงด้านหน้ามีเห็นได้ชัดนะครับ แบตเตอรี่เกิน 2 ปีเปลี่ยนทิ้งให้ทันทีนะครับ ดูจากสภาพแล้วน่าจะได้เปลี่ยนให้นะครับ น่าจะเก่ามาก นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เครื่องยนต์นะครับ น้ำมันเครื่องอะไรมีการเปลี่ยนให้ไม่ว่าคันนั้นจะเปลี่ยนมาเมื่อวานนะครับ แต่เข้ามาเพชรยนต์ผมมีการเปลี่ยนถ่ายให้ ลูกค้าก็ไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลย นี่ครับ ถือว่าสวยนะหัวน็อตครับ ไม่เคยโดนประแจแตะเลยนะครับ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ขอย้ำชื่อรุ่นเขาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่คือ TOYOTA REVO นะครับ 2.4e Double Cab นะครับ PRERUNNER เกียร์แมนนวลนะครับ รถปี 2018 นะครับ เป็นตัวหน้าหล่อ นะครับเลขไมล์140,000ราคาดีๆนะครับ 499,000 เท่านั้นนะครับ ราคาไม่ข้าม 500,000 กับรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยครับ เดิมๆ รอบคันนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วย จะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆแบบนี้ วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ